สวัสดีครับ แม่ๆในเพจ baby and mom dot co dot th นะครับวันนี้คุณชีพเองนะครับ วันนี้คุณชีพไม่ได้มากับรถสุคนนะครับวันนี้ จะมาบอกเคล็ดลับบอกสูตรสำเร็จ ในการที่จะบำรุงสเปิร์มสำหรับคุณพ่อบ้านนะครับหรือว่าคุณแม่บ้านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ก็สามารถที่จะลอกเลียนแบบแล้วก็ไปบอกคุณพ่อบ้านได้ จริงๆแล้วมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังสำหรับคุณแม่บ้านนะครับ ทราบไหมครับว่าทุกวันนี้ปัญหาของการมีบุตรยากเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของผู้หญิงก็จริงนะครับแต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากผู้ชายนะนะครับบางทีผู้หญิงก็บำรุงแบบอย่างดีมาเลยบำรุงโอ้โหจัดเต็มจัดหนักเฟอร์ตี้น้ำมะกรูดทุกอย่างครบเซตแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายนั้นไม่ได้บำรุงปรากฏว่าทำไมครับพอไปทำการขั้นตอนทางทั้งทั้งทั้งธรรมชาติทั้งเรื่องการแพทย์เกิดพลาดขึ้นมาครับโอ้โหนี่มันน่าเสียดายมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณพ่อบ้านอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของสเปิร์มหรือไม่มีก็แล้วแต่นะครับการบำรุงนั้นเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะบำรุงเพื่อให้มีลูกก็ดีแต่ถ้าเราไม่ได้มีลูกนะครับเราก็สามารถที่จะบำรุงแล้วก็จะดูแลตัวเองนะครับทำให้ร่างกายเราลีนได้ด้วยนะครับทำให้ร่างกายของเราอย่างน้อยๆอ่ะไม่ต้องไปกินเหล้าไม่ต้องไปกินเบียร์ไม่ต้องไปกินอาหารที่มันไม่ดีนะครับเพิ่มการบำรุงเข้าไปรับรองได้ว่ามีแต่ดีแน่นอนนะฮะ เอาละครับวันนี้เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำนะครับสิ่งที่ผม กินประจำเลยนะครับสำหรับการบำรุงนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เราบำรุง น้องเมดา ตอนที่จะมีน้องเมดาใช่ไหมครับครูก้อยก็จะบำรุงแบบหนักมาก บำรุงเช้ากลางวันก่อนนอนเช้ากลางวันก่อนนอนอะไรเงี้ยแล้วพอตอนที่ใกล้ถึงวันที่เราจะไปเก็บเชื้อ โอ้โหลุ้นมากเลยครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดผลมันออกมาไม่ดี ผลมันก็จะฟ้องนะครับว่าอ้าว คุณพ่อทำไมไม่ดูแลตัวเองนะครับทั้งๆที่คุณแม่ดูแลตัวเองอย่างดีเลย ดังนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยโอ้โห ผมก็มีโอกาสนะครับมันไม่มีมันไม่มีที่ว่าจะมาแบบ แกล้งไม่กินหรือว่าแอบไม่กินหรือว่าเมียทำแล้วไม่กินอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผลมันจะออกมาโชว์มาเลยครับว่าโอ้โหนี่แสดงว่าไม่ได้บำรุงตัวเองไม่ได้พักผ่อนไม่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์จริงๆเลยใช่ไหมครับก็อาจจะโดนเมียด่าเอ้ยไม่ใช่เราจะไม่ดีต่อภรรยาได้เพราะว่าเขาบำรุงมาอย่างดี ดังนั้นวันนี้ ง่ายๆครับวันนี้เรามีสูตร นี่เลยครับ
อวดหน่อยอวดหน่อย ล่าสุดที่ไปทำน้องให้น้องไม่ดา ปฏิสนธิ เยี่ยมมากนะ เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไข่ครูก้อยอ่ะ สิบสาม ใบ ปฏิสนธิติด สิบสอง ตัวนะคะ อันนี้ต้องปรบมือให้คุณป๊าป๊าด้วยนะ
อืม
ขอเสียงปรบมือให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ ไข่ สิบสาม ใบ ปฏิสนธิติด สิบสอง ตัวนะคะ ซึ่งอัตราการปฏิสนธิที่ดีเนี่ย มันต้องเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราปาไปเกือบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งมันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แข็งแรงของเซลล์ไข่และสเปิร์มด้วย เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็ไม่โดนด่าจ้ะ
ครับ รอดรอดปากเหยี่ยวปากกาไป
<laughs> นะ รอด รอดตัวนะ แล้ว สิบสอง ตัวนั้นถึงบลัส สิบ ตัวนะ เอาจริงๆเออ
เออ เออเออ
ก็ก็ขอยกนิ้วให้กับป๊าป๊าด้วยนะคะ เลิฟๆ นะ
เห็นไหมครับว่า
ต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกัน ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะอ้าวดังไหมครับ
ใช่ไหมอ้าว
<laughs> ตบมือต้องตบสองข้าง
เออ อันนี้เป็นสูตรอะไรที่ป๊าจะทำ
นะครับ อันนี้เป็นสูตรของการปั่น Ferta กับกล้วยหอมนะครับ
โอ้โห
นี่เลยคุณพ่อบ้านกล้วยเนี่ยนะฮะ คุณพ่อบ้านถึงแม้ว่ากล้วยคุณพ่อบ้านจะมีติดบ้านอยู่แล้วเนี่ย
อะไร
อ่ะกล้วย
กล้วยอะไรเนี่ย
นี่กล้วยหอมฮะ
อ่า
คือกล้วยนี่นะครับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีผลดีต่อผู้ชายมากๆเลยนะครับ
บำรุงสเปิร์มต้องกินกล้วยทุกวัน
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ก็แล้วแต่ว่ามันมีโพแทสเซียมเยอะ
กินไปเถอะ ใช
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักนำกล้วยและกินเปล่าๆก็ได้ก็อร่อยดี
่
หรือจะนำมาผสมกับอาหารผสมกับเครื่องดื่มที่เราจะปั่น เพราะทุกวันนี้เราก็จะปั่นเครื่องดื่มแล้วอ่ะนอกจากกล้วยแล้วยังมีตัวนี้นี่ครับซิงค์สูง
อืม
อันนี้ของธรรมชาติเลยนะครับสำหรับ
มันก็
เมล็ดฟักทองอบนะครับแล้วต้องเป็นของแบรนด์นี้เท่านั้นนะครับ
อาเกตออร์แกนิกนะคะตัวนี้ไม่ใส่เกลือด้วย
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้ชายและผู้หญิงที่เกี่ยวกับเรื่องการเจริญพันธุ์โดยเฉพาะเลยนะฮะ
คือเมล็ดฟักทองต้องบอกว่างานวิจัยเขาบอกเลยว่ามันเป็นตัวช่วยป้องกันเป็นหมันเลยนะ คือซิงค์สูงผู้ชายต้องกิน ผู้หญิงเขากินเพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้ไข่สุก ผู้ชายกินเพื่อบำรุงสเปิร์ม อ่ะ ต่อไปมีอะไรอีกคะคุณคุณพ่อ
นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับพระเอกของงานนี้ก็คือ Ferta เวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและมัลติวิตามินกว่า สามสิบ ชนิดนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ต้องไปหาที่อื่นครับมีแบรนด์เดียวมีเจ้าเดียวในตลาดนะครับที่เป็นเวย์โปรตีนจริงๆเวย์โปรตีนเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคุณผู้ชายนะครับเพราะว่าต่อให้คุณไม่ทำลูกคุณก็ต้องรับประทานเวย์โปรตีนอายุที่มากขึ้นทำให้ประสิทธิภาพการรับโปรตีนน้อยลงนะครับอาหารที่คุณกินทุกวันมันจะมีโปรตีนน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคุณต้องเสริมนะครับเพราะว่ายิ่งวัยมากขึ้นเนี่ยโปรตีนมีส่วนสำคัญกับการดำรงชีวิตไม่ใช่แค่เฉพาะการมีลูกนะครับดังนั้นจะกินอยู่แล้วก็กินและบำรุงนี่ด้วยบำรุงตัวนี้
บำรุงตัวอะไรอ่ะ
สเปิร์มนะครับบำรุงไปด้วย
นึก อ้าวเหรอ นึกว่าลูกออสที่ทำมา
ลูกออสแข็งแรง
<laughs> เอ
ว่าแข็งแรงนะครับ
อ Ferta นี่จริงๆมันถ้าลองผวนดูนะ
เฟอร์ต้าก็ father เลยครับเออเฟอร์ต้าก็ father อยากเป็น
เอ อ Ferta
Ferta อยากเป็น father ต้องกิน Ferta นะครับอ่ะ
แล้วตัวนี้มันต่างจากเวย์ทั่วไปยังไงอะพี่เจมส์
อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเวย์ที่ถูกคิดขึ้นมาเพื่อผู้ที่ต้องการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพสเปิร์ม ดังนั้นเวย์ทั่วไปก็จะเป็นเวย์เขาก็จะแข่งกันว่าเออทำยังไงฉันจะมีไขมันน้อยที่สุดฉันจะเป็นเวย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยอันนั้นก็
อ๋อเน้นกล้ามเนื้อ
เน้นกล้ามเนื้อ แต่ตัวนี้เนี่ยก็ประมาณ
อืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ที่เหลือนี่คือวิตามินเลยนะฮะและสารสกัดื
อ ม
ที่ถูกสรรสร้างขึ้นมาเพื่อคนมีบุตรยาก ต่อให้ไม่มีบุตรยากก็เถอะ กินไปเถอะ
ก็คือมันบำรุงเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชาย
สุขเพศอะพูดง่ายๆเออ
สุขภาพของผู้ชายขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรป๊าป๊า
สุขเพศสุขเพศ โอเค
ดูหน้ากล่องมันอะที่มันเขียนตัวโชว์
เอานะครับ ในซองเนี่ยจะมีนะครับ
โอ้แต่นี่นี่ข้างหลังแน่นมากนะเอาจริง
เวย์โปรตีนนะครับ มี zinc
ขอดูหน่อยค่ะ
นะครับ มีโคคิวเทน
นี่นะคะ
นะครับ โสม มัลติวิตามิน ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระชายดำ หอยนางรม และไลโคปีนจากมะเขือเทศ
โอ้ ต้องบอกว่าจริงๆผู้ชายต้องกิน zinc อยู่แล้ว เพราะ zinc บำรุงสเปิร์มอันนี้คือเป็นเวย์โปรตีนแล้วก็ใส่
ถูกต้องฮะ
zinc ไปให้ตั้ง สามสิบ มิลลิกรัมนะ
ถูกต้องครับ
บางทีมากกว่า หนึ่ง เม็ดที่คุณกินเป็นเม็ดๆอะ
อืม
และคอเอนไซม์ คิว เท็น บำรุงสเปิร์มต้องกินเพิ่มพลังงานให้กับสเปิร์มนะคะ
ใช่
มัลติวิตามินอีก สามสิบ ชนิดนะ โสม ถั่งเช่าเงี้ย บำรุงสเปิร์มอยู่แล้ว เห็ดหลินจือกระชายดำ สารสกัดจากหอยนางรม โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มการวิ่งของสเปิร์มไลโคปีน เพิ่มจำนวนสเปิร์มถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่งานวิจัยนะ
อืม
แล้วมันมาอยู่ในซองเดียว
ถูกต้อง
ขอเปิดพ่อ
นี่นะครับ
โอ้
กล่องจะมี สิบสอง ซองด้วยกันนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ในหนึ่งซองเนี่ยนะครับ จะมีปริมาณสารอาหารโปรตีนอยู่ประมาณ
ยี่สิบห้ากรัม
ยี่สิบห้า กรัม ยี่สิบห้า กรัมก็เหมือนกับเรากิน เนื้ออกไก่เนี่ยนะครับ ประมาณกี่
เกือบสองร้อยกรัม
เกือบ สองร้อย กรัม ร้อยกว่ากรัม
อืม
นะครับ เกือบร้อยกว่ากรัม แต่ว่าถ้าเราไปเคี้ยวเนื้ออกไก่ร้อยกว่ากรัมเนี่ย ผู้ชายหลายคนทำไม่ได้นะฮะ
พี่เจมเคยทำนะ
มันเยอะ มันเยอะ
เมื่อก่อนเคยเอาอกไก่มาปั่นแล้วแบบโอ้โหจะอ้วกไม่ไหว
โอ้โห
เยอะเกิน นี่ค่ะ Ferta ครูก้อยจะบอกอะไรแม่ๆด้วยนะคะ ปกติเวย์โปรตีนที่ผู้ชายเขากินกันอ่ะ ส่วนใหญ่เขาทำจาก isolate soy protein สารสกัดจากถั่วเหลือง แต่ถ้าผู้ชายที่บำรุงสเปิร์มเราจะไม่เน้นถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่ามันจะมีไฟโตเอสโตรเจน เพราะฉะนั้นเวย์โปรตีนตัวนี้ของครูก้อยที่เป็น Ferta มันคือ pea ค่ะ มันคือถั่วลันเตาค่ะ นะคะ มันไม่ใช่ soy นะคะ ที่ผู้ชายกินอยู่คือถั่วลันเตานะคะ ตรงนี้คือถูกออกแบบมาเพื่อ บำรุงสเปิร์มโดยเฉพาะ คราวนี้พี่เจมส์เจมส์เขาจะชอบทำแบบ shake พี่เจมส์โชว์สูตร shake เนาะ
เอาเช็คก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆ
อ่ะมาเลย มีเครื่องปั่น
ทำสองสูตรเลยใช่ไหม
ทำอะไรคะ ไม่ปั่นไปเลย รวมทีเดียว
เอาในบอกสูตรเช็ค
ไม่ใช่ แต่ว่าใช้น้ำใช้น้ำได้ด้วยใช้นมได้ด้วยป๊าป๊าจะใช้นมด้วยป่ะหนูเอาให้
น้ำได้นะนะพี่ชอบกินน้ำ
แต่ถ้ามันเป็นสมูทตี้มันจะนมอร่อยนะ เอาป๊าป๊าชอบเชคกับน้ำเฉยๆใช่ไหมอ่ะมาอ่ะไปมีอะไรบ้าง
ใช่ เอ่อโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วย
ต้องเอาน้ำลงก่อน
ใส่ ใส่ใส่น้ำก่อนดีกว่าจะได้มีตัวทำละลายนิดนึงนะครับ
อ่าอ่าเติมน้ำ อันนี้เป็นมื้อ แทรกเข้าไปใช่ไหมคะ
จริงๆกินมื้อไหนก็ได้ผู้ชายกินได้เยอะๆอยู่แล้ว นะครับ
ก็คือเรากินมื้ออาหารของเราปกติ
ใช่ แล้วก็ใส่กะละละลุ่ยนะฮะ
กล้วยนี่กี่ลูกคะ
ก็แล้วแต่ร่างกายนะแต่ถ้าน้ำหนักสักแปดเก้าสิบก็ใส่สักสองไปเลย
ไม่คิดจะหั่นเลยเหรอพ่อ
เอาไม่ต้องไปเลย
มากันเป็นดุ้นอย่างนี้เลยเหรอ
เอ๊นี่แหละ
ปกติพี่เจมส์จะกินสอง แต่ว่าแบ่งกินใช่ไหม <laughs> จะปั่นลงไปในอันนี้สองเลยเหรอ
เออสองไปเลย
ให้มันจบไปเลย ป้าทานแทนมื้อเที่ยงเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำแบบคนขายโรตีอ่ะ
เออเออค่อยยังชั่วหั่นบ้างอะไรบ้างพ่อ
อ่ะแล้วก็ใส่ ตัวนี้นะฮะสำหรับ เมล็ดฟักทองนะครับต้องแบรนด์นี้เท่านั้นนะฮะ
นี่ครูก้อยเลือกมาให้แล้ว
อย่าไปหาที่อื่นนี่อันนี้คือสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่มีเรื่องของการบำรุงสุขภาพทางเพศโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ทั่วไปนะ
เพราะว่าครูก้อยจะอบไม่ไม่ไม่สูญเสียไขมันดีค่ะสังเกตนะคะ มันจะไม่แห้งถ้าปกติเราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อมันจะแห้งกรดไขมันดีหายหมดเลยวิตามินอีซิงค์อะไรหายหมดอันนี้หนึ่งกำมือ ของของพี่เจมส์หนึ่งกำมืออีกนิดนึงอ่านี่ ถ้าคนที่ชอบแบบแนวสมูทตี้อ่ะ ก็ใส่พวกนมอัลมอนด์ได้เนาะ
ใช่ อ่ะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Ferta ถามมีคนถามมาเยอะนะครับว่าวันหนึ่งควรจะกินกี่ซองอันนี้ก็ต้องคำนวณตามน้ำหนักตัวนะฮะ คุณก้อยน่าจะเคยบอกสอนไปแล้ว
ก็คือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมพูดง่ายๆ
อ่า
โปรตีนต้องกินหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม เอานี่คือพื้นฐานเลยนะไม่ใช่คนที่แบบบุกเน้นๆนะเช่นถ้าน้ำหนักตัว ห้าสิบกิโลก็ต้องกินโปรตีนห้าสิบกรัมก็คือสองซองน้ำหนักร้อยโลก็กินสี่ซองเอาจริงๆถ้ากินให้ให้มันตรงตามแบบหลักวิชาการอะ
แต่ครับถือ
พี่เจมส์เขาก็สองสามซอง
สำหรับ Ferta นะครับผมรับประทานวันละประมาณสามซอง นะครับ
เพราะพี่เขาจะเอาลีนด้วย
บางทีก็กินแทนข้าวไปเลย
ช่วงที่เขาจะลีนอ่ะเขากินแทนอาหารเลย
นะครับ ใช่
ตอนนี้น้ำหนักลงมากี่โลคะ
สิบ
สิบโลขอยืนโชว์หน่อยได้ไหม
ใช่ สิบกิโลนะครับ
เน้นอะไรคะ เน้นการทานอะไรบ้างคะ
โปรตีนฮะอย่างเดียวเลยเน้นการทานโปรตีนลด carb แล้วก็ทานโปรตีนเยอะๆของหวานมันทอดไม่เอาเลย
ไม่กินของหวานเลย อ่ะไป
แล้วก็จากน้ำหนักจากร้อยกิโลนะฮะตอนนี้เหลือประมาณเก้าสิบ กำลังจะแปดแปดเก้าแล้ว เอาละแล้วเราก็เริ่มปั่นนะครับ พร้อมไหม
พร้อม
โอเค ถ้าใครชอบทานให้มันลื่นๆคอก็ปั่นละเอียด แต่ถ้าใครชอบคีมีอะไรเคี้ยวๆนิดนึงก็ไม่ต้องละเอียดมาก เหมือนผมนี่นะ ผมชอบ ผมชอบเคี้ยว
<laughs> ชอบมี texture เขาก็แบบเหมือนมี texture เมล็ดฟักทองปะ
ใช่ครับ ผมชอบเคี้ยว
ถ้าผู้ชายบางคนใส่นมอัลมอนด์ได้นะ ถ้าเขาชอบแบบแนว เขาเรียกอะไร สมูทตี้อ่ะ แต่พี่เจมส์เขาเป็นคนชอบแบบกินน้ำเปล่า
นี่ดูนะ โอ้เห็นไหม
น่ากินนะ แก้วหนึ่งพอดีเลยอ่ะป๊าเอาแก้วเราใหญ่ ว้า
อยู่ร้านตาบักมาก่อน
ว <laughs>
กะถูก
ค่ะถูกไงอ่ะส่วนประกอบอีกทีค่ะเผื่อคุณพ่อ
อ่ะส่วนประกอบง่ายๆเลย แทบจะไม่ต้องจำอะไร สามีทำกินเองได้ง่าย ภรรยาทำให้สามีได้ทุกเช้า
ทวนส่วนประกอบหน่อยค่ะ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Ferta
หนึ่งซอง
หนึ่งซองนะครับ
อ่า
กล้วยถ้าตัวใหญ่ก็กินสองลูก ถ้าตัวเล็กก็กินลูกเดียว
อ่า
นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ เพียวซีดนะครับของครูก้อยนะครับ
เมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือ
เมล็ดฟักทองอบเพียวซีดนะครับ
เดี๋ยวนะ รวมกันก็คือสามตัวนี้ตั้งไว้ให้ดูเลย
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
นี่
ยากอะไร
อ่ะ
แล้วก็น้ำ
เฟอร์ตี้
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า หรือถ้าบางคนอยากกินกับนมอัลมอนด์ก็นมอัลมอนด์จบ
ถูกต้องครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวขอดมนิดนึงนะ
อยากกินมั่ง
อื คุณผู้ชมครับ ถ้ากลิ่นมันออกกล้องได้เนี่ย จะดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของดาร์กช็อกโกแลตหอมๆนะครับแล้วก็ผสมกับกลิ่นของกล้วยหอมนะ
เออใช่ นี่มันเป็นดาร์กช็อกโกแลต
กลิ่นมันแบบเย้ายวนรันจวนใจมาก
และเจ้าเมล็ดฟักทองเวลามันกินแล้วมันกรุบๆนะ <laughs> เด็ด
อืม อร่อยมาก ลองชิมดู
ขอชิมบ้างดิ
อืม
อืม ปลาอร่อยอ่ะ
ได้เลยอ่ะนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไป ทักสั่งกันได้เลยนะครับ ที่แอดมินนะครับสำหรับ Ferta เวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและมัลติวิตามิน วันนี้ยิ่งซื้อเยอะราคายิ่งถูกลงนะครับ คุณได้แบบนี้ คุณได้ซองแถมแบบนี้ คุณยิ่งซื้อเยอะนะครับ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับ ราคาอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังบำรุงอยู่นะครับ ก็ขอให้ตั้งใจ อย่างที่บอกนะครับว่าการบำรุงดูแลตัวเองนั้นมีแต่ดี ดีมากดีน้อยเท่านั้นเองนะครับ ดีมากที่สุดก็คือคุณได้ลูกนะครับ แต่ต่อให้คุณไม่ได้ลูกคุณก็ได้สุขภาพที่ดี ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ผมขอไปอนุญาตไปบำรุงต่อนะครับ
ชีพค่ะ
ว้าว
ทำไมร้ายอ่ะ
น่าลั่นทม
ทำไมร้ายอ่ะถาม
น่าทำปืนลั่นใส่จังเลย
เอ้ยน่าเกลียดมากเลย ทำไมพูดอย่างเงี้ย